3 ข้อผิดพลาดที่คนเป็นออฟฟิศซินโดรมมักทำโดยไม่รู้ตัว ทำแบบนี้ไม่หายสักที แถมยังส่งผลเสียต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ พอเข้าสู่วัยทำงานเรามักจะใช้สมองและร่างกายหนักขึ้น ทำให้ใครๆหลายคนเกิดภาวะออฟฟิศซินโดรมซึ่งเป็นอาการยอดฮิตในกลุ่มของคนที่ทำงานออฟฟิศที่ทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยท่าทางซ้ำๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหลายชั่วโมงต่อวันใช่ไหมคะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยหรือชาตามบริเวณต่างๆ ปวดหลัง นิ้วล็อก เอ็นกล้ามเนื้ออักเสบ และอาจส่งผลให้เกิดอาการของโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อตามมาด้วยนะคะซึ่งสาเหตุของการเกิดออฟฟิศซินโดรมนะคะพลอยจะแบ่งได้เป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1. สภาพแวดล้อม อุปกรณ์ในการทำงานไม่เหมาะสมกับสรีระร่างกายของเรานะคะ เช่นโต๊ะหรือเก้าอี้ที่ใช้ทำงานนะคะ อาจจะสูงหรือต่ำเกินไป 2. อยู่ในท่าที่ส่งผลเสียต่อร่างกายนานเกิน 3. สภาพร่างกายและจิตใจ เช่นความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ ได้รับสารอาหารไม่ครบ ทานอาหารไม่ตรงเวลา อาจทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายได้กูรูชวนเช็ควันนี้นะคะพลอยอาจจะไม่ได้มาพูดถึงแนวทางการรักษาออฟฟิศซินโดรมนะ แต่พลอยจะมาแชร์ 3 ข้อผิดพลาดที่คนเป็นออฟฟิศซินโดรมมักทำไม่รู้ตัว มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่ 1 ปวดทีก็กินยา ซึ่งยาที่ใช้ในการรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็จะเป็นยาแก้ปวดและยาคลายกล้ามเนื้อ พาราเซตามอลเป็นยาแก้ปวดนะคะ ที่ใช้เพื่อรักษาอาการปวดทั่วไป แต่หลายคนมักจะไม่รู้ว่าพาราเซตามอลนะคะ มีผลต่อตับนะ ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ พาราเซตามอลน่ะห้ามทานเกิน 4,000 มิลลิกรัมต่อวัน และห้ามทานต่อเนื่องกันเกิน 5 วันนะ NSAID เป็นยาแก้ปวดลดอักเสบที่แก้อาการปวดได้ดีกว่าพาราเซตามอล แต่ผลข้างเคียงส่วนใหญ่ของยากลุ่มนี้ค่ะ ก็คือระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร ถ้ากินต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะ กว่าจะหายก็ได้โรคกระเพาะแถมมาด้วยนะ แถมบางคนนะคะ กินตอนท้องว่างอีกต่างหากพลอยจะบอกว่าอันตรายมากนะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อ ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ ก็มักจะใช้คู่ยาแก้ปวดนะคะ ผลข้างเคียงก็คือทำให้เกิดอาการง่วงซึมนะ คุณที่ขับรถนะคะก็ต้องระวังหน่อยนะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะก็จะมีนวัตกรรมนะคะ ที่จะมาช่วยลดอาการปวดออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ ก็คือการฉีดโบท็อกซ์ตามบริเวณที่ปวด เช่นการฉีดบ่าไหล่นะคะ ได้รับความนิยมมาก เพราะคลายกล้ามเนื้อเฉพาะจุดดี และเห็นผลไวกับยานวด คนไข้จะดีขึ้นทันทีหลังฉีดนะ เพราะเป็นบริเวณที่ปวด แต่ก็แก้อาการได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ประมาณ 4-6 เดือนก็ต้องไปฉีดใหม่แล้ว ซึ่งค่าใช้จ่ายในการฉีดแต่ละครั้งก็ค่อนข้างจะสูงนะ ข้อผิดพลาดข้อที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่หลายๆคนทำกันเยอะมาก นั่นก็คือการนวดแก้อาการออฟฟิศซินโดรม จริงๆ การนวดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่บรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมได้นะ ถ้าเรานวดกับนักกายภาพบำบัดหรือผู้เชี่ยวชาญโดยตรง การนวดใช้บรรเทาอาการปวดที่ไม่รุนแรงมากนัก คอยย้ำอีกครั้งนะคะ ต้องนวดกับผู้เชี่ยวชาญหรือนักกายภาพบำบัดเท่านั้น พอร่างกายเราค่ะจะมีจุดปวดที่เรียกว่า trigger point เป็นจุดปวดในกล้ามเนื้อนะคะ ที่เกิดจากการหดเกร็งจนเป็นก้อนเล็กๆ มีความไวต่อแรงกดนะคะ และก็ลุกลามไปที่ส่วนอื่นของร่างกายได้ เช่น กดที่ไหล่แต่ไปรู้สึกที่ขมับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะคะ ของการเกิดออฟฟิศซินโดรม ถ้าหมอนวดไม่มีความชำนาญมากพอ แล้วนวดผิดจุดหรือนวดรุนแรงมากเกินไป อาจไปทำลายกล้ามเนื้อหรือทำให้กล้ามเนื้อตายได้นะ จนสารในกล้ามเนื้อที่ตายแล้วออกมาปนในเลือดนะคะและจะเป็นอันตรายต่อไตได้เลยนะคะ สุดท้ายการนวดอาจเกิดการทำลายเส้นประสาท โดยเฉพาะการนวดบริเวณสะบักนะ อาจเกิดอันตรายต่อเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ทำให้หัวไหล่ยกไม่ขึ้น และกระดูกสะบักยื่นออกมา ที่เรียกว่า scapular winging ดังนั้นควรเลือกทำกับผู้เชี่ยวชาญไว้ก่อนเนอะข้อผิดพลาดที่ 3 นะคะ ปล่อยทิ้งไว้จนเรื้อรัง คิดว่าปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็คงหายจริงๆอะค่ะ คิดผิดนะ อย่างที่พลอยได้บอกไปนะว่าออฟฟิศซินโดรมอะเป็นอาการปวดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นซ้ำๆเป็นเวลานานๆ จนมีลักษณะคล้ายพังผืดเกาะกล้ามเนื้อ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือว่ารักษาที่ต้นเหตุอะค่ะ ก็จะส่งผลเสียในด้านบุคลิกภาพทั้งการเดิน การนั่ง กล้ามเนื้อและเส้นประสาทอักเสบ และยังส่งผลถึงสุขภาพจิตด้วยนะ จากที่พลอยได้พูดมาทั้งหมดนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนการดูแลควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์ได้ ออกกำลังกายเพื่อยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่น และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ปรับระดับความสูงของโต๊ะเก้าอี้ให้อยู่ในท่าทีที่สบายมากขึ้น ลุกไปเดินเล่นหรือเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณที่กำลังเป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่และทำยังไงไม่หายสักที หรือคุณที่มีวิธีการรักษาออฟฟิศซินโดรมยังไงให้หายขาดนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพลอยก็ฝากกด subscribe ไลค์และก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKสำหรับวันนี้กูรูพลอยไปแล้ว สวัสดีค่ะ